วันนี้แอดนิรนามเทรดเดอร์จะพาเพื่อนๆไปเกาะที่ไม่ใช่ทะเล ฮะ เกาะอะไรที่มันไม่ใช่ทะเล ก็เกาะน้ำจืดที่นี่ไง เกาะน้ำจืดหมู่บ้านโบอ่อง อยู่ในเขตเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือชื่อเดิมคือเขื่อนเขาแหลม
เวลานั่งเรือต้องนั่งตอนกลางวันเลยนะฮะเพื่อความปลอดภัยและที่สำคัญเรือไม่มีที่บังแดดนะฮะ
ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะมาเนี่ยนะ ต้องนั่งเรือข้ามอำเภอกันเลยทีเดียว โดยสามารถจอดรถไว้ที่ท่าแพได้ โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีก็จะมาถึงหมู่บ้านกันแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
อ่าโบอ่องครับ เป็นหมู่เกาะโบอ่องครับอาจารย์
หมู่เกาะหรือหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
เออหมู่บ้านและหมู่เกาะนะครับ
หมู่บ้านดีกว่า ครับ
ก็เราเดินทางมาจากท่าแพใช่ไหมหมู่บ้านท่าแพ
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ
นั่งเรือมานะฮะหมู่บ้านนี้ต้องนั่งเรือมาเท่านั้น
นั่งเรือค่อนข้างนานเหมือนกัน
เออนะมาตั้งแต่เที่ยงเลยแดดร้อนมากนะฮะแต่ว่าน้องเฟียก็เก็บบรรยากาศให้แล้วนะฮะเดี๋ยวยังไง
ใช่ครับ ครับ
insert รูปเข้าไป
ได้เลยฮะ
นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดพระธาตุโบอ่องด้วยนะครับ แล้วก็โชคดีมากช่วงนี้เขามีกิจกรรมรื่นเริงพอดี
ใช่ครับ
นะที่หมู่บ้านพอดีก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มาช่วงนี้เลยนะฮะแล้วก็มาเจอน้องๆที่รู้จักกันอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็มาถือโอกาสมาสักการะมาวัดพระธาตุโบอ่องด้วยนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นี่เอาบรรยากาศแบบชิลมากนะ
เหมือนไทยบ้าน
เออเหมือนไทยบ้านนะ
อารมณ์แบบไทยบ้านเลยอะ
เออนะฮะ
อยากให้เห็นแบบภาพจริงๆเลยนะ
ผมว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นยังไงไปดูกันดีกว่านะฮะว่าสนุกแค่ไหนฮะ เจอกัน ไปเลยครับไปเลย มากอ่ะดีมากอ่ะได้อย่างเดียวคืออินเทอร์เน็ตไม่มี
ใช่ครับ
สัญญาณไม่มีนะฮะตอนนี้
อย่างอาจารย์นี่จบเลยนะ
เออมี
น้ำเซเว่นเซเว่นนี่จบเลย
ใช่ใช่ก็มีเพื่อนมาทักกันเยอะแต่ตอบไม่ได้นะฮะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
อืมนะฮะโอ้โหนะครับ น้องเฟียก็ซิ่งมากนะซิ่งจัดนะเนี่ยเป็นผมชอบนะฮะผมคิดถึงตอนที่ผมอยู่ลำปางเลย อยู่แบบพวกอำเภอแม่ทะอะไรอย่างเงี้ย
จะคล้ายๆแบบนี้ไหมครับอาจารย์
ก็ก็แบบนี้แหละครับ โอเคครับเราก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะ มีพี่ชื่นนะฮะ
ครับ
เป็นไกด์ที่นี่เลย
มา มาไกลนะฮะเดินทางไม่ใช่จากที่พักผู้ผิดจากที่พักมาที่วัดนะฮะพระธาตุโบอ่อง
พระธาตุโบอ่อง
พระธาตุ
นะครับ
ครับ
ก็เราเดินทางมาประมาณสัก 10นาทีเนาะ10 15 นาทีเก็บบรรยากาศ
ใช่ครับไม่ไกลมาก
city tour มานะฮะ
ครับ
ครับ
ต้องบอกพี่ชื่นก่อนพี่ชื่นเป็นคนท้องที่ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเกิดที่เนี่ยครับ
โอ้โห ครับผม
อ๋อก็ที่นี่เลยใช่ไหมพี่ครับผม
แล้วแล้วมีมีประวัติความเป็นมาเป็นมายังไงบ้างฮะกับวัดพระธาตุโบอ่องเนี่ยฮะ
ประวัตินี้ก็ยาวครับผมก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่ามี
ย่อๆสั้นๆ พี่ชื่น สักทีนะ
มีความเชื่อก็ห้ามผู้หญิงผ่านผมจำความได้ก็
ตั้งแต่สะพานนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ตั้งแต่สะพานเลยนะครับ ห้ามผู้หญิงผ่านไปอะครับ
แล้วต้องถอดรองเท้า
อ๋อ
ต้องถอดรองเท้าเดินขึ้นไปครับผม
เดินไปเลย โอ
อื้ ม
แล้วเขาก็จะมีอ่าสักการะปีละครั้งฮะช่วงประมาณเดือนเมษางานเดือนสี่ครับ แต่ชาวบ้านเขาเรียกเป็นงานประจำปีงานเดือนสี่ครับเพิ่งนี้ก็เพิ่งจะเสร็จไปครับ
อืม
เอาเหรอฮะแม่
ครับผม คืนสุดท้ายเมื่อคืนนะครับ
แม่เสียดายมาไม่ทัน
อืม
แต่ก็
อ๋อแต่ผมก็ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมานะเขาบอกว่า
ครับ อ่า ฮะ
อ่ามีพระพุทธเจ้า
ครับ
ได้ดึงเส้นผมแล้วลงไปในในแม่น้ำให้เป็นพื้นที่แม่น้ำ
ครับ
เขาก็เลยเหมือนห้ามผู้หญิงเดินผ่าน
อ่าใช่ฮะเคยเห็นเขาก็เล่าตัวไอ้ครับ
อะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
คือถ้าเดิน
ผมก็ได้ยินมา
ใช่
ผ่านนี่คือน้ำจะแห้งงี้เหรอ
กัน อ่าใช่มันจะเกิดอาเพศและน้ำแห้งเงี้ยครับครับผม
ใช่ครับ แต่แห้งจริงใช่ไหมพี่
แห้งแห้งจริงนะแห้งจริงครับ
อ๋อคือจะแกลกเลยใช่ไหมตรงนี้
แห้งแกลกนะฮะ
โอ้
ครับ
อืม
ตรงนี้นี่คือเราจะมาคุยอะไรล้อเล่นไม่ได้นะฮะ เพราะว่า
ครับครับ
ใช่เ
เป็นสิ่งที่
ครับครับ
ป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วเราจะต้องแบบทำเอ่อเคารพสักการะมากๆเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปได้ไหมฮะพี่
ได้ได้ครับได้ครับเชิญนะครับครับ
ได้เลยใช่ไหมฮะโอเค
ครับแต่ก็แค่ผู้หญิงไม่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 ให้ขึ้นไปแค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะฮะ ไงเป็นพวกเราเข้าไปแล้วกันนะฮะแล้วก็ถอดรองเท้า
ครับผม ครับผม
พี่พี่ชื่อเคยขึ้นไปข้างบนไหม
ผมก็เคย เคยครับ เคยบ่อย
เคย อ๋อบ่อยใช่ไหมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่านะฮะ
ครับผมครับ
โอเคครับ
ครับ ไปดูบรรยากาศข้างบนเลยครับครับผม
โอเค
อืม
เป็นไงฮะคุณโจ๊ก
ผมรู้สึกว่าพอเราได้ก้าวเข้ามาตรงสะพานที่เขาห้ามผู้หญิงก้าวข้ามตรงเนี้ย
อืม
รู้สึกว่าอืมมันมีมนต์ขลังจริงๆอะครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
รู้สึกว่าเฮ้ย เราเรากำลังไปเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในหมู่บ้านนับถือมากๆนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ผมแปลกใจว่าทำไมต้องมีแบบเขาเรียกว่านี่เรียกเขาเรียกว่าอะไรปีเสียป่ะ ไม่ใช่ เหมือนสิงโตไหม
อ่า ปีเสียครับอาจารย์ก็คือ
ปีเสียใช่ไหมฮะ
กิเลนปีเสียก็จะเหมือนกัน
คอยแบบว่ามาแบบมาเฝ้า มาเฝ้าประตูวัดนี้ป่ะ
ใช่ครับคนนี้คนนี้
เอ๊ะ ใครเอ่ย
ใช่ใช่
เฮ้ย มายังไงเนี่ย
คือผมแอบฟังอาจารย์ไลฟ์ว่าจะมาพระธาตุบัวอ่องอะไรสักอย่าง
โอ้โห
โอ้
ดำน้ำมารอตั้งแต่สามปีที่แล้ว
เอา
โอ้นี่เมฆเตรียมกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ว่าคุณ โอเค
โอ้ยฮะมีคุณเอ็มเข้ามาด้วยฮะขอปรบขอเสียงปรบมือกับคุณเอ็มยู
ดีมาร่วม สวัสดีครับ พอดีมาร่วมทริปกับอาจารย์ด้วยนะครับ
ใช่
เนอนะฮะแต่ว่าเอ้ยลืมไปฮะเราอยู่โซนนี้เราจะมาเฮฮาไม่
ก็เลยว่างก็เลยมาพอดี
อ๋อ
ได้ เราต้อง
ต้องสุขุมครับ
ต้องสุขุม
โอเคฮะ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะเผื่อคุณเอ็มจะช่วยบรรยายด้วย
เพื่อคุณเพื่อพี่เอ็มจะขอลูกมั่ง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ยินไหมว่าว่าที่นี่ขอขอลูกได้ใช่ไหม
ใช่นะฮะคุณเอ็มสนใจไหมฮะ
ตอนนี้ยังนะ
เอายังนะฮะเพราะว่ายังไม่มีแม่นะฮะ
เออใช่
อ่ายังไม่มีแม่ของลูกเลยฮะ
ต้องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของต้องวางแผนระยะไกลครับ
โอ้โหวางแผนการเงินอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ
โอเคฮะ ครับ
อะไรครับอืมเหมาะกับการแบบเหมือนในหนังนะแบบพระมานั่งทำอะไรทรงศีลอะไรอย่างเงี้ย
มาปลุกเสกพระ
เออ
ก็คือประวัติ
อืมเอาคุณเอ็มมาอยู่ด้วยกันสิ
ที่
จะได้ฟังคุณโจด้วยกัน
อ่า ประวัติที่ผมได้ได้รู้มานะครับ อาจารย์ก็คืออ่าพระพุทธเจ้าได้มาที่นี่
ครับ
อืม
อ่า
ครับ
แล้วมีบังเอิญว่ามาเจอยักษ์พอดีเลย ยักษ์ก็บอกว่าโอ้ยเห็นพระพุทธเจ้าอยากจะกินมากเลย
อยากจะกินพระพุทธเจ้า โอ้
ใช่ครับอยากจะกินพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าใจเย็นใจเย็นก่อน
ครับ
ให้กินแน่นอน
อืม
ให้ยักษ์เนี่ยไปหาหินมาก้อนหนึ่งเพื่อมานั่งให้ให้มานั่งรอหาหินเพื่อมานั่งรอตรงนี้
อืม อืม
แล้วให้พระพุทธเจ้าเทศนาให้ฟังก่อน
นั่นคือโซนไหนโซนนี้เลยไหมฮะ
ใช่นี่ครับนี่เลย เนี่ยก้อนหินก้อนใหญ่นี่เลย
อ๋อ
ผมคิดว่าพระพุทธเจ้าน่าจะเทศน์ตรงนู้น
โอ้ อืม
ใช่ก็บอกว่า
ท่าน
ถ้าเทศนาเสร็จแล้วอยากจะกินเราเนี่ย เราให้กินได้เลย
อืม
อ่าพอยักษ์ก็นั่งเอาก้อนหินมานั่งฟึบยักษ์นั่งลงตึ้งมันก็เกิดการยุบยุบของการที่ยักษ์นั่งทับลงไปก็คือเป็นแอ่งน้ำนี้
อืม ครับ
อืม
อ๋อ
พอพระพุทธเจ้าเทศนาเสร็จ ยักษ์ก็เกิดแบบอยู่ดีก็เคี้ยวหลุดไปเลย แล้วยักษ์ก็หนีไปเลย
อ๋อ
ใช่พอซึ้งเหมือนซึ้งในพระธรรมอะไรเงี้ย
ครับ
พระพุทธเจ้าก็เลยเด็ดเส้นผมเส้นหนึ่งแล้วก็โยนลงไปในน้ำ
อืม
พื้นนี้
อืม
ก็เลยเกิดการอุดมสมบูรณ์มีน้ำมีอะไรขึ้นมา
ก็เลยถือว่า
ก็เลยห้ามผู้หญิงเดินข้ามสะพานมาก็เหมือนเดินอ่าข้าม
ผู้หญิง เสียนของพระเจ้า
ใช่ใช่ครับ
โอ้ อย่างนี้เองนะฮะ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้คุณโจ๊กไปเอาข้อมูลมาจากไหนฮะเนี่ย
อ่าอาจารย์กูครับ
อ๋ออาจารย์กูเฮ้ยอาจารย์กูเป็นยังไงฮะ
กู Google นะ Google
เอากูเกิลนั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมนะฮะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ นะ
อ่า
ยังไงฮะ ครับ
อ้าวพอมาพอมาที่เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะอาจารย์
อะไรครับ
นึกถึงพี่โน้ตอุดมเลยผมชื่นชอบมาก
โอ้ใช่ พี่โน้ตเขาเคยมาถวายบริจาคใช่ไหม
เพราะว่าพี่โน้ตเขาเคยมา ใช่ครับ ที่นี่
โอ้ครับ
ก็คือแล้วเดี่ยวที่อาจารย์จองไว้เดี่ยวที่เท่าไหร่นะครับ
เดียวสิบสามครับ
โอ้น่าจะไกลเหมือนกันเพราะว่า
ของอาจารย์ของอาจารย์ยังมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดู
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อ่าสามรอบฮะ มีคนมาเอาน้ำมาสักการะเยอะมากนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือหมู่บ้านโบอ่องเนี่ยก็จะเป็นอ่าชาวมอญเชื้อสายไทยครับ
อ๋อ
มอญกับพม่าเนี่ยเขาจะมีอ่าความนับถือกับพุทธศาสนามากๆเลยครับ
ครับ
อย่างเช่นบ้านเราเป็นวัน <coughs> พระใหญ่
มัน อ่าอ่าอ่า
อ่าบางคนก็ไปทำงาน บางคนที่เชื่อเขาก็จะหยุดงานเพื่อจะไปทำบุญ
คือไม่ไม่ทั้งหมด
ใช่ แต่ถ้าเป็นเมืองพม่าหรือว่าคนมอญเนี่ยเขาจะพร้อมใจ
หยุดหมดเลย
ใช่
เพื่อไปงาน
งานบุญ ใช่เขาจะเคร่งเคร่งกว่าเราครับ
อืม สุดยอดนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกนิดนึง
ใช่ ครับผม
เนาะเป็นไงฮะบรรยากาศสวยงาม
ใช่ครับเย็นนะข้างบนเย็นครับ
นะแล้วก็ เออ เย็นนะ
นี่แบบ คุ้มค่าที่ขึ้นมา
ใช่ไหมฮะคุ้มค่าเหนื่อยมากๆเลย
ใช่ ใช่แล้วก็มาเห็นแบบ
ใช่ครับ
นะฮะ
ทะเลทะเลสาบด้วยเนี่ยสวยมากๆเลย
คือไม่ใช่แค่เราพยายามขึ้นมานะ เราต้องนั่งเรือตากแดดมาอีก
ใช่ครับ
นะครับหลายร้อยโลนะฮะมาถึงนี่นะครับ
เยอะเยอะมากครับ
ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆกับ vlog นี้นะ
คุ้มค่า
ใช่ ผมนี่
เออนะฮะ
ตอนแรกคิดอาอาอาจารย์ชวนใช่ไหมผมก็คิดแล้วคิดอีกเฮ้ยจะมาเลย พอมาแล้วรู้สึกแบบอืมข้างหลังอาจารย์ชวนมาอีกนะ ไปด้วย
เออ ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวคืนนี้เรายาวๆไป
ใช่
โอเค
โอเคครับ
ยาวไปนะ ยังต้องมีการสังสรรค์คุยกันเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับอะไรก็ตาม
อืม โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ยันตีห้า
อืม
ได้เลยครับ
นะยันตีห้านะ
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าเรือออกตีห้าหนึ่งนาทีนี่จะทันหรือเปล่า
เออไปเดี๋ยวไปกินกันนู้นแล้วกันนะเออนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวก่อนเราจะจบคลิปวันนี้นะครับ
คุยเสร็จแล้วกลับเลย ก็อธิษฐานอีกสักรอบหนึ่ง
อ่ะนะ
เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ย้ำตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์
ย้ำย้ำย้ำอ่า อ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ
โอเค
มาเริ่มกันเลยครับ
โอเค ก็
คุณโจ๊กขออะไร
เอ่อยังตามสไตล์ผมเลยครับอาจารย์ก็คือ
อืม
ขอให้อ่ามีเสน่ห์
อืม
ให้ไปไหนมีแต่คนรัก คนหลง
อ่าโอ้โห
ทำอะไรมีแต่คนเมตตา คือเมตเมตตามหานิยมนั่นเอง
อืม อ่าเยี่ยมนะฮะ
ขอประมาณนี้ครับ อาจารย์นะครับ
ของผมเนี่ยอยากให้ทำมาค้าขึ้นนะฮะเพื่อนๆที่มาติดตามก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตดีขึ้น
อ่า อ่าครับ
นะฮะ แล้วก็มีความสุขทุกพื้นที่แล้วกัน
ตามคอนเซ็ปต์เป็นผู้ให้เหมือนเดิม
อ้าว อ่าของชีวิตเลยนะฮะ มีความสุขทั้งสุขภาพ ทั้ง อ่าการเงินการงานครอบครัวความสัมพันธ์ทั้งหมดเลย
โอเคครับสาธุ
นะฮะ นะครับ แล้วแล้วอีกคนอ้าวเดี๋ยว
อ้าว พี่เอ็ม
คุณคุณเอ็มยังไงฮะ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ ได้แล้วครับ
อ่า
ขอ
นี่ขอนานนี่คือขออะไรฮะขอลูก
ขอ ขอให้ Farmer World go to the moon
ชี้นิ้วขึ้นแล้วบอกว่ารวยรวยรวย โอเค
สุดยอดแสดงอันนี้ก็ขอเพื่อเหมือนกันนะ
ขอเหมือนกัน
เพื่อทุกคน
โอเคครับ เจอกันนะฮะ
โอเค บ๊ายบาย
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะฮะ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ